ซ่อมฟรี 3 วันที่ HOME PRO MEGA HOME วันนี้เราอยู่กันที่สาขาบ่อวินค่ะ นี่เลยเห็นป้ายใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะลานจอดรถเยอะมาก จอดรถแล้วเดินตรงเข้ามาเลยค่ะ จะมีพี่ๆพนักงานคอยต้อนรับด้วยนะคะ เราสามารถเอาเครื่องไม้เครื่องมือ เครื่องใช้ไฟฟ้ามาซ่อมที่นี่ได้ฟรีค่าแรง 3 วันนะคะ ตั้งแต่วันที่ 4 ถึงวันที่ 6
มาค่ะวันนี้เราจะพาไปเดินชมข้างใน HOME PRO MEGA HOME บ่อวินกันค่ะ เรามาเดินชมเครื่องมือช่างกันก่อนเลยค่ะ มีหลากหลายแบรนด์ให้เราเลือก แบรนด์ดัง ๆ ที่ช่างหลายคนก็รู้จักกันดี ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์คนไทยหรือว่าแบรนด์ของต่างชาตินะคะ มีครบเลย มาโซนของสีกันบ้างค่ะ มีทั้งสีภายนอกภายใน เขามีเครื่องผสมสีด้วยค่ะ จิ้มเอาเลยว่าอยากได้สีไหนเขาผสมให้ใหม่เลยค่ะ พามาชมโซนวัสดุก่อสร้างกันบ้าง ไม้อัดไม้หน้าสามวงกบประตูมีครบ
ตอนนี้เราก็อยู่บริเวณด้านนอกนะคะ โซนเหล็ก มีเหล็กแป๊บเหล็กกลมเหล็กเหลี่ยม เยอะมากที่เป็นงานก่อสร้างทั้งนั้น ที่สำคัญเหล็กเขามีมอกทุกเส้นเลยค่ะ เนี่ยแล้วใครที่มารับวัสดุนะคะ มันหนักแต่เนาะสามารถถอยรถเข้ามาได้อย่างเช่นคันนี้นะถอยตูดมาเทียบแล้วก็เอาของขึ้นรถได้เลย มีพี่พนักงานคอยดูแลช่วยยกของให้ด้วย
ระหว่างนั่งรอมีโซนกาแฟมีตู้น้ำให้กดด้วยค่ะ หลังคาเมทัลชีตรางน้ำฝน หลังคาไวนิลมีครบ พี่ๆช่างที่ต้องการหาวัสดุก่อสร้างหรือว่าจะเอาไปแต่งบ้านของตัวเองมาที่นี่ครบค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่กันที่โซนเฟอร์นิเจอร์ค่ะ ถูกใจโต๊ะนี้มาก ดีไซน์สวย มีทั้งเก้าอี้โต๊ะโซฟา อุปกรณ์แต่งบ้าน ถูกใจตัวไหนก็ทดลองนั่งก่อนได้ค่ะ อุปกรณ์สำนักงาน โต๊ะเก้าอี้ นั่งสบายนอนหลับได้เลยนะคะเนี่ยเก้าอี้นิ่มมาก เราไปต่อกันที่โซนแอร์เครื่องปรับอากาศ ซึ่งเขาก็มีหลายยี่ห้อหลายรุ่นให้เราเลือกพร้อมติดตั้งให้ด้วยค่ะ พี่ๆท่านไหนกำลังมองแอร์ไว้หรือมีแผนจะติดแอร์ก็เรียนเชิญที่นี่ได้เลย และในส่วนเครื่องใช้ไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นหม้อหุงข้าวเครื่องซักผ้า เครื่องชงกาแฟเขาก็มีค่ะ ท่านใดอยู่บ้านว่างๆ อยากปลูกผักไว้กินเอง เราก็สามารถเลือกไปปลูกได้นะคะ มีทั้งดินทั้งเมล็ดพันธุ์แล้วก็ปุ๋ยกระถางเขาก็มีค่ะ ห้องครัวในฝันสำหรับใครหลาย ๆ คนมาดูไอเดียที่นี่ได้นะคะ เขาจัดเป็นครัวสำเร็จให้เราดูเลยค่ะ พร้อมติดตั้ง สวย ๆ ทั้งนั้น โซนเครื่องทำน้ำอุ่น มีแบบให้เลือกเยอะมากจนเลือกไม่ถูกเลยค่ะ แต่เขาก็จะมีพี่ ๆ พนักงานคอยแนะนำให้ค่ะ มาโซนกระเบื้องกันบ้างดีกว่า และหากพี่ ๆ ท่านไหนที่ซื้อสินค้าเยอะ ๆ แนะนำให้สมัครสมาชิกนะคะ
สมัครสมาชิกช่างลด 3%ค่ะ และถ้าโหลดแอป Home Card นะคะ ก็จะได้สิทธิประโยชน์อีกเพียบเลยค่ะ โปรโมชั่นเยอะมาก
และโซนนี้ก็จะเป็นโซนที่ช่วยออกแบบและให้คำปรึกษาในการติดตั้ง อุปกรณ์ทำความสะอาดบ้านน้ำยาล้างจานผงซักฟอกโคมไฟสำหรับแต่งบ้านชอบแบบไหนก็เลือกได้เลย
ฟอก ชอบ
11-13 กรกฎาคมนี้นะคะ มี Grand Opening HOME PRO MEGA HOME สาขาบ่อวินที่ถืออยู่นี่นะคะ คุณพี่เครื่องเจียในราคา 9 บาท และยังมีสินค้า 9 บาทอีกเพียบ อย่าลืมมากันให้ได้นะคะ 11-13 นี้ค่ะ งานวันช่างซ่อมฟรี 4-6 นี้อย่าลืมเอาเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เสียมาซ่อมกันเยอะๆนะคะ Grand Opening HOME PRO MEGA HOME สาขาบ่อวิน พบกับช่างฝ้ายวันที่ 11 กรกฎาคมนี้ค่ะ